ดีครับ วันนี้พามา ดูไก่หนุ่มนะครับ นี่ครับ ไก่หนุ่มปั้มคัดแล้วครับ เจ้าบุญรอดครับ ช่วงโปรโมชั่นครับ ช่วงนี้ครับ <coughs> เราเปิดแบ่งอยู่ในราคา 3,000 บาทนะครับนี่ครับ ไก่หนุ่มคัดแล้วครับสถิติหนึ่งไฟครับ ไก่8 เดือนครับ พร้อมชนครับ พร้อมชน3 ยก 4 ยกได้ครับนี่ครับ ปั๊มคัดแล้วนะครับ เจ้าบุญรอดครับ นี่ครับ เจ้าด่าง เจ้าบุญรอดครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ ช่วงโปรโมชั่นครับ 0957653516 สนใจโทรมาเลยครับ รีบเลยนะครับ ราคา 3,000 บาทนะครับ ไก่หนุ่มปั้มคัดแล้วครับสีตีหนึ่งไฟครับ แบ่งให้เป็นพม่า ง่อนนะครับ เป็นม้าล่อครับ เชิงชนม้าล่อ ตีแพ้หูแพ้ตานะครับ แม่นคมพิเศษครับ ต่ออย่างเดียวครับ นี่ครับ ชนะคู่ต่อสู้ 11 นาทีนะครับ แล้วก็ เลี้ยงออกชนนะครับ แต่สนามยังไม่เปิด เราก็เปิดแบ่งในช่วงนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นครับ 3,000 บาทครับสำหรับเจ้าบุญรอด สนใจโทรมาเลยนะครับ รีบเลยนะครับ สวัสดีครับ